สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาปลูกต้นแสงเงินแสงทองค่ะเพื่อนๆ อันนี้ขี้วัวค่ะ ขี้วัวเด้อค่ะนี่เด้อ เอาขี้วัวมาผสมกับดิน ดินถุงที่ซื้อมาค่ะ แล้วก็ดินเก่า ที่เฮาถ่ายออกจากกระถางหรือเอาต้นไม้ออกแล้วเอาดินเก่าเฮาแล้วเอามาผสมน้ำค่ะ จังบ่เปลืองดิน นี่ดินถุงค่ะ ดินถุงซื้อมาไว้ เอามาผสมกับขี้วัว แล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบห้านิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆมาผสมดินนะคะเด้อ คลิปนี้ยาวจักหน่อยเด้อค่ะเพื่อนๆ
แก้วล้างรถให้พี่เหรอ ล้างไงอยู่ข้างนอกล้างไง
สายยางเอาเข้า
เดี๋ยวยางฉีด
สายยาง แต่เสียอย่างเดียวถ้ามันยาวสักหน่อยหนึ่งพอดีเลย
เออขอบใจมาก
แต่มันสั้นไปนิด อันนี้ดินเก่าเฮาค่ะ ดินเก่าที่เฮาเก็บไว้ เราเปลี่ยนกระถางแล้วเราต้นไม้ออกแล้วเปลี่ยนใส่กระถางใหม่แล้วเราก็เก็บดินเอาไว้ค่ะ
ยังไงเนี่ย
ดินมันยังดีอยู่ค่ะเพื่อนๆเลยเอามา
ที่ยกมันอยู่ไหน
ผสมกันกับดินใหม่ ดินใหม่ดินเก่าผสมกัน แล้วก็ดินถุงนำ ผสมดินให้มันเข้ากันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะคือก็ต้น ต้นแสงเงินแสงทองค่ะพี่น้องเสียจะมาปลูกค่ะ แต่คนอื่นจะเรียกต้นนี้อย่างบ่ฮู้เด้อค่ะ แต่ว่าอยู่นี่ยายแก้วเรียกต้นแสงเงินแสงทองนะคะ อาจจะเรียกบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้อง ข้อมูลอาจจะบ่แน่ชัดค่ะ ลองไปหาดูค่ะ อาจจะเรียกบ่ถูก เดี๋ยวจะใส่กากมะพร้าวนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ เอาให้ดินมันเลื่อนซุยค่ะพี่น้อง เอาไปเอากากมะพร้าวเข้ามาแหละ วันนี้เขาก็จะค้นใหม่ค่ะ ค้นแล้วก็จะได้ปลูกค่ะ ค้นให้กากมะพร้าวผสมกันกับดินค่ะพี่น้อง ดินมันยังบ่แน่น บัดนี้เราก็เตรียมกระถางดิน แสงเงินแสงทองมาปลูกแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ เตรียมปลูกกันเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาปลูก ดอกไอ้บ่แม่นดอก <laughs> ต้นไม้มงคลนำกันค่ะเพื่อนๆพูดผิดพูดถูกแหละ มาค่ะเพื่อนๆปลูกไม้มงคลนำกันค่ะ ก่อนปลูกก็อันใดมันยาวก็ตัดรากออกก่อนก็ได้เด้อค่ะเพื่อนๆเราปลูกต้นละสาม เราปลูกกระถางละสามต้นค่ะ ต้นละสาม <laughs> ปลูกกระถางละสามต้น พูดผิดพูดถูกแล้วค่ะ แล้วเวลาปลูกก็อย่าให้มันติดกันเด้อค่ะ ปลูกซับวางเอา คันปลูกชิดกันแล้วมันบ่งามมันดูบ่งามค่ะปลูกสามต้นปลูกห่างๆกะเอาว่ามันสิงามพอดีพอดีค่ะเพื่อนๆกะเอาเด้อค่ะ นี่แก้วว่าปลูกแบบนี้มัน ดูแล้วมันสวยงามดี เพื่อนๆว่าปลูกแบบใดว่ามันงามก็ปลูกเอาเด้อค่ะ แต่ยายแก้วว่าปลูกสามต้นกำลังดีแล้วปลูกบ่ บ่ให้ต้นมันชิดกันค่ะ ปลูกห่างๆในจักหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะ กดไอ้พอปลูกเสร็จแล้วก็กดดินให้มันแน่นๆเลยค่ะเด้อ ปลูกเสร็จแล้วก็ไปรดน้ำ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชม เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ปลูกก่อนหน้านี้แล้วค่ะ มีอโกนิมา แล้วก็แสงเงินแสงทอง มีหลายๆต้นแล้วก็มีแก้วสารพัดนึกเลยค่ะ ที่ปลูกเอาไว้ค่ะ ปลูกดอกไม้บ่มีดอก โดนๆจะมีดอกให้เห็นเท่านึง แต่ใบเนี่ยมันสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่ ปลูกประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มารับชมคลิป เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นที่ปลูกมานานแล้ว ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ
ไอ้นี่คืออะไรไอ้นี่คืออะไร
ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่มารับชมคลิป เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ